สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับตัวนี้นะครับผมเพิ่ง turn มาใหม่นะครับก็คือ turn มาวันนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นห้ารูร้อยนะครับของงาน ที เค Smart นะครับล้อตัวนี้เนี่ยนะครับเมื่อกี้นะครับใส่กับรถ Toyota Altis ตัว e-Sport มานะครับก็ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นล้อเดิมกลับไปนะครับผมก็ turn ล้อตัวนี้ต่อนะครับตัวนี้นะครับที่ฝาเขียนไว้เลยนะครับ ที เค Smart นะครับ ที เอส วัน นะครับอ่า ที เค Smart นะตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อ Made in Thailand นะครับเป็นล้องานทั่วไปนะครับเป็นล้อตัวนี้ offset อยู่ที่สามสิบห้านะครับ offset สามสิบห้านะนะครับขนาดความกว้างน่าจะอยู่ในสติกเกอร์นะครับ
โอเค
อ่าขอบล้ออะไรพวกนี้ดูดูหน่อยอ่าดูนะครับไอตัวนี้เป็นสติกเกอร์รับประกันผลิตจำหน่ายนะครับโอเคไม่เป็นไรตัวนี้เดี๋ยวผมบอกให้เลยนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนิ้วเดี๋ยวเราก็ขอปิดแผ่นหน่อยนะครับเป็นขอบสิบเจ็ดนิ้วนะขอบกว้างดูด้วยตานี่ประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งหรือเจ็ดนิ้วประมาณนี้แหละนะครับไม่น่าจะเกินนี้แน่ๆนะครับก็คือออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบห้านะครับเป็นงาน ที เค Smart งานบ้านเรานะครับ Made in Thailand นะครับเป็นแค่ตัวนี้เมื่อกี้เขาไม่ได้ปั๊มขนาดมานะครับแต่ว่ามีติดเพจอะไรพวกนี้ผู้ผลิตเรียบร้อยก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับลูกค้าท่านใดหาไปใส่กับรถ Toyota ห้ารูร้อยนะครับเอาไปใส่ได้เลยล้อตัวนี้นะครับผมส่งต่อให้ในราคาไม่แพงผมบอกเลยเห็นแบบนี้นะเบิกใหม่วงนึงก็ต้องมี สามสี่ พันนะครับต้องมีแน่ๆนะครับล้อเปล่าสี่วงต้องมีหมื่นกว่าบาทนะครับสนใจทักมาได้นะผมขายให้ในราคาไม่แพงนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ